อันนี้เป็นความพิจารณาแต่ของภายนอกมันจะภายนอกจะพิจารณากี่หนกี่หนลงธาตุมันจะมีแค่นั้นอันพิจารณาได้แค่นั้นเราเราก็มาหยุดวันใหม่มาพิจารณาอีกกันเก่านั่นนะมันก็เลยไม่จบรากเหง้าของมันยังไม่ถูกถอนออกสุดท้ายเมื่อแล้วไอ้ผู้พิจารณาเราไม่เคยดูมันว่ามันเกิดดับภายนอกเป็นธาตุเป็นธาตุอะไรหมดแต่ไม่เคยหาเลยว่าผู้รู้ว่าธาตุนั้นมันเป็นใครมาแต่ไหนปัญหามันที่ผู้พิจารณาผู้ภาวนาเองเนี่ยใครเป็นผู้ภาวนาจิตเป็นผู้ภาวนาแต่ตัวจิตเนี่ยมันไม่เคยวกมาดูตัวมันเองเลยมันดูแต่เรื่องธาตุภายนอกแมนโนแมนอันนี้เมื่อไหร่มันจะจบวนไปวนมาเหมือนเก่าจะดอกดีใจเด้ลูกชายโทรไปโอ้กังวลอย่างมากเลยโทรไปบอกว่าได้เลิกสึกแล้ว ตกใจบอกไงเริ่มเฮ็ดอย่างน้อบ่พาลูกชายโทรไปบอกโยมพ่อว่าได้เลิกสึกแล้วอาจารย์ให้เลิกสึกแล้วนั่นเมื่อใดเรานั่นสามสิบกุมภาจะตอบว่าใจซื่นอยู่มาเลยว่าสามสิบกุมภาตกลงตามนั้นสามสิบกุมภาว่าตกลงมาแล้วเด้พ่อพ่อลื่นพ่อลื่นแม่มันจะไปมึงเป็นบาปเลยลื่นพ่อลื่นแม่น่ะลูกไหนเก่งกว่าพ่อกับแม่น่ะ ก็เชื่อฟังความพ่อกับแม่พี่แกเขามรดกก่อนว่าสามสิบกุมภาชาติใดไปละผมบอกมาหาเอาหวังเว้นเอาหลวงสามสิบกุมภาโอ้ใจซื่นเฮ้ยมันตรงนี้นะหมอว่ายี่สิบเก้ากุมภากับสี่ปีมีแต่หนึ่งเลยสามสิบกุมภากับเน้นบ่ได้ให้เมื่อแล้วออกพรรษานะขยังบสลาดอยู่นี่บ่ให้เมื่อนะโพธานต้มเฮาว่านก่อนต้มจนเปื่อยช่วยเฮานั่งถ่ายอยู่หมองเก่านะจนหาโมงแรงเหได้ลุกไปเหี่ยวท้องเถื่อถ่าเน้นบอกเฮานั่งถ่าประมาณจะหาโมงแรงสุดท้ายมากจนฮอดเวลาทำวัดแต่เฮาไปไปหาเฮางานเบิดเทเลอเทเลอเขาราชเลยเฮ็ดก็เฮาบ่มีประโยชน์ไปย่างหยังเลยมาหาตัวกันตัวแล้วเฮาตัวสำรองเนาะอาจารย์มันตัวยืนนึงเยอะเลยเฮามันตัวสำรองเขาเลยเจ้าไปนั่งรับตาเจ้าเหงานอนคำว่าจะเหงานอนมื่นตาเลยยังไปสำรวมมื่นตาฟังเลย เบิ่งเลยอาจารย์เทศอย่างเราจ้องหน้าเลยอาจารย์จะเว้ายังออกมาพอไปสำรวมรับมาห้ามหมดสำนานคือเขาเลยประชาจารย์พดเพิ่นบ่ได้เด้แกสนามเราเอามาอยากนอนหลับตาลงไปอยากนอนนอนไม่มานอนถ้ามันสิหลับตาวะมันเอามาลงเพราะมันสิอยากนอนบ่หลับตาเลยเมื่อนตาใส่เลยแก่เมื่อยมันไหมรู้ตื่นเบิกบานตั้งกลางวันกลางคืนเพิ่นว่ามาสั่นพระเจ้าเรียกว่าต้องมีสติอันตั้งมั่นมีสัมปชัญญะมีสติตื่นรู้ตลอดการทั้งกลางวันและกลางคืนมีจิตน้อมไปในพระพุทธเจ้าทั้งหลายแปลว่ามีจิตเที่ยวไปในพระพุทธเจ้าหรือมีจิตน้อมไปในพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีสติดีแล้วเป็นผู้ตื่นรู้ดีแล้วตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเราตถาคตเรียกบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นสาวกของเราตถาคตเพิ่งว่าทันเด้ ตื่นนะที่หลับเอาไม่กับว่าตื่นนะคนที่หลับพระอริยเจ้าเพิ่นศึกษาอาการพวกนี้เป็นสังขารว่าความง่วงง่วงเป็นเวทนาความง่วงง่วงเหงาหานอนเวทนาหรือทุกเวทนาขณะที่ง่วงเหงาหานอนซึมเด้ว่าเบิกบานเป็นง่วงซึมขึ้นยังบ่ว่าไสยะไสยศาสตร์ไสยศาสตร์ไสยะแปลว่านอนหลับศาสตร์ของความมืดหลับลงก็จะมืดเป็นว่าไสยศาสตร์จิตใจนั้นมันมืดบอดมันบ่ตื่นรู้เหมือนพระพุทธเจ้าสอนให้เราตื่นรู้มันถึงง่วงเหงาไปนั่งนอนจนหลังแปรก็ว่าแม่นท่าเด้ตอนนอนเนี่ยทำสมาธิกำหนดว่าสิตื่นเวลาใดมันจะแต้มหัวนอนลงเลยกำหนดว่าถึงเวลานี้สิตื่นตั้งใจไว้ก่อนนอนมันก็สิตื่นก่อนเวลาห้านาทีสิบนาทีมันตื่นก่อนเลยเขาตั้งจิตฝึกจิตใจไว้นี่มันจะเป็นไปตามเพราะเขายังแยกแยะจิตใจบ่ได้อยู่นี่ถ้าให้เป็นยังก็เป็นน้ำมันเบิดจิตใจมันแยกมันบ่ทันได้ คำคำสอนเพิ่นสอนให้เฮารู้จักว่าจิตใจเมื่อเกิดอารมณ์ไหนเกิดขึ้นมีประโยชน์บ่มีประโยชน์สมควรละบ่สมควรละสมควรเจริญบ่สมควรสมควรละก็สมควรเจริญมันก็รู้ในใจของเฮาว่าง่ายๆอย่างนี้ว่าว่าสิกินข้าวกินน้ำกินอาหารอะไรเฮาก็ยังเลือกเด้ซะสิกินอันนี้อันนี้เป็นตากินอันนี้บ่เป็นตากินเด้ซะนั่นแซ่บในปากเฮามีคุณภาพจะมาจับเข้าปากก็ยังเลือกอาหารก็ได้ก็จิตใจคือกันนะก็เป็นหมวดอาหารต่างๆล่ะอารมณ์ความคิดความรู้สึกภาษาธรรมวัตถุต้องเฮาก็เลือกล่ะอันไหนมันบ่ดีมันเฮ็ดให้จิตใจเฮาเศร้าหมองเฮ็ดให้จิตใจเฮาบ่เบิกเฮ็ดให้จิตใจของเฮาบ่มีกำลังเขาบ่เสพบ่สมเข้าไปละอาหารประเภทนั้นอารมณ์ประเภทนั้นก็ว่าเอาล่ะเขาเลือกเอาแต่แนวดีนะ ของข้างนอกก็ยังเลือกใส่เลือกกินเด้อล่ะว่าจิตใจแท้ๆก็บ่เลือกเอาบ่อันใดสมควร อันไหนบ่สมควรการปฏิบัติของเฮาทางนอกเฮาเฮ็ดเป็นปกติอยู่แล้วเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมกับเจ้าของน่ะของอยู่ของกินน่ะก็เลือกเอาเนื้อดีมากินลงไปปากไผปากมันเนี่ยถ้าจิตใจเฮาก็สิปล่อยให้มันเสพไปทั่วทั่วที่บ่ให้มันกินทั่วที่จังว่ามารักษาอบรมสั่งสอนว่าสมควรกินบ่สมควรกินสมควรเสพบ่สมควรเสพสมควรละสมควรเจริญคำสอนเพิ่นท่านเนี่ยเราว่าเฮาเมื่อเฮารู้ดีรู้ชั่วรู้มีประโยชน์บ่มีประโยชน์จึงเรารู้ว่าสมควรยึดบ่สมควรยึดภายในจิตใจเนี่ยเฮาจะมาสามารถบริหารจัดการมันถูกต้องได้มันจะเอาของบ่ดีขึ้นมาโอ้นี่บ่เอานะมันบ่ดีนะเฮาฝึกอยู่จังซี่ของบ่ดีมันก็บอกเขามาฝังในใจของเฮาอ๋อนี่มันดีมันมีประโยชน์นะเจริญขึ้นทำบ่อยๆทำดูๆทำความเพียรต้องเสพบ่อยๆคือท่านศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญานั่นเลยให้มีกำลังใจมากยิ่งพิจารณาจังตัวนั้นตาจิตใจเบิกบานขึ้นนั่นเองว่าสมควรเจริญ ละที่สมละสิ่งที่สมควรละเจริญในสิ่งที่สมควรเจริญจะได้ว่าเราสามารถควบคุมจิตใจได้ก็คือการบริหารจัดการถูกต้องเนี่ยกระทั่งบ่เป็นทุกข์ของกระทั่งว่าบ่เป็นทุกข์ในตนเองด้วยและบ่สร้างความเดือดร้อนมีเวรมีภัยกับคนอื่นด้วยมิแต่สร้างประโยชน์ให้ตนเองนะผู้อื่นจะได้ว่าจิตภาวนาไปหาบทศึกษาบทเรียนรู้ก็เลือกใช้บ่ได้เอาไว้มันพาไปหยังก็เป็นไปน้ำบัดมันพาซัวก็ซัวน้ำมันมันพาดีก็ดีน้ำมันมันพาหัวเราะพาร้องไห้เป็นไปน้ำมันทำเป็นบ้าน้ำจิตแยกบ่ออกมหูจักอาการเกิดมาคนโง่เนี่ยเป็นพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเชื่อมั่นคำสอนเพิ่นบ่ได้สอนให้เฮาไปนั่นสอนเป็นทางดีมันเพิ่นบ่ได้สอนให้เฮาเป็นคนโง่เพิ่นสอนให้เฮาเป็นคนฉลาดฉลาดทันจิตใจเจ้าของจะมาคำสอนกับพระพุทธเจ้าถ้าเฮาบ่มาศึกษานั่นจิตใจเลยพระเฮาว่าแม่ชีบ่เณรบ่ฆราวาสญาติโยมบ่ก็บ่สมฐานะว่าเป็นพุทธบริษัทบ่สมฐานะว่าเป็นบุตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นได้แต่พุทธพุทธโผล่ขนาดขอศีลขอธรรมก็บ่รู้จักนี่ว่าบ่รู้จักว่าเหตุผลเรื่องแบบนี้จ้ะมันจะเอาดีที่ไหนมันก็เอาดีบ่ได้ตัวบ่ได้ก็ซัวอยู่จังซั่นโง่บ่ได้ก็โง่อยู่จังซั่นวันสุดท้ายไปโทษไผโทษชีวิตบ่โทษวาสนาบ่โทษสังคมบ่โทษครอบครัวบ่มันโทษบ่ได้เฮามีสิทธิ์มีมีสิทธิ์สามารถเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นได้ในใจของเฮาเว้นแต่มันมักซัวอีหลีเด้อเขาบ่สนใจคำคำสอนเพิ่นบ่นำมาบ่บ่ปฏิบัติมันก็แล้วเท่านั้นแหละมันหาความเป็นพระเป็นสงฆ์บ่เกิดขึ้นนะมันมาศึกษามันจะปล่อยเป็นแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นไปมื้อลงบางเอิญนะลงบางเอิญนะเปลี่ยนใหม่คันบ่เก็บแต้มฮอดเวลาที่อยากสึกบ่ให้สึกคันยังเปลี่ยนสันดานบ่ได้สึกไปคือว่าเดือดร้อนบ้านเมืองขั้วเจ้าของบ่คุ้มแม่นบ่แม่นเกิดเป็นคนมันเฮ็ดได้ซ้ำนี่ว่าเดี๋ยวนี้มันคือชั่วตายบ่นั่นเขาเกิดเป็นคนได้เพราะปานนี้เหี้ยมหากั้นใจตายแล้วไม่ประโยชน์อะไรล่ะแม่นบ่แม่นเอาดีบ่ได้ชั่วซ้ำน้ำมาก่อนบ่นั่นโอ้ยเบ้ามาก็ขั้นเขียวเลยแม่นบ่ขั้วเนี่ยตอบไปที่ตัวครูบาอาจารย์ตอบจะมาขี้ตัวเฮามันคือว่าโอ้ยกูเป็นคนอยู่กับชั่วปานนี้จ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกครูบาอาจารย์พาดีก็ชั่วปานนี้บ่อยากอายความชั่วเจ้าของ เสียศักดิ์ศรีเบิดแล้วเกิดมาเป็นคนแล้วได้บวชแล้วเฮ็ดมันเต็มที่โลดยังเชื่อว่าเหยียบสองตีนแผ่นดินเหยียบลงตีนหนึ่งมันมันก็เรื่องโลดข้ามดีนะอันนี้ย่างไปทางใดทางใดความชั่วก้องโลกกระทามันเป็นแต่ขี้เดียดมันเป็นแต่ซ้ำคนบ่เป็นที่แตกภาษาบ้านเฮานะมันบ่แม่นยายยายอาจารย์วัดป่าครูบาวัดป่าไปเฮ็ดหยังอ่ะปัญจูบ่บ่เห็นเราเฮ็ดหยังเนี่ยสันเขาแล้วก็นอนแข็งหมาอยู่ว่าเขามาวัดกูมือเขาเห็นเขาเมื่อใช้บ้านถามยายยายครูบาไปเฮ็ดหยังอยู่วัดอาจารย์ไปเฮ็ดหยังไปพาเฮ็ดหยังไม่ออกคำก็ว่าบ่เห็นไปเฮ็ดหยังเนี่ยเพิ่นก็อยู่อยู่ห่างไปเห็นไปเฮ็ดหยังฉันเขาแล้วก็นอนแข็งหมาอยู่วัดมันเป็นใจเจ็บใจอ้วนเอ้ย แม่นแม่นเสียศักดิ์ศรีหมดแม่นความอาจารย์หมดว่าว่าแม่พายุในบทมันโยธาโยภาวนาในบทฉางมันตั้งหาสิบสี่ล้านมาโยมันมาโยนำข้าวอย่างมันบกคุ้มค่าเงินงานแม่มันยังจำผีเตะภาพไปรถแล้วแล้วเขาจะเอาก็ให้เขาเอารถแล้วเขาก็ต้องเจ้าอยากได้บอกว่าท่านเดี๋ยวนี้มันขึ้นมันสูงมันขึ้นยากเอาบันไดว่าจะไปเอาบันไดมาให้เขากับว่าขาดอะเขากับคุณนึงไอ้ย่างไปหาบันไดไปเลยไปจะไปหามเขาเนี่ยเขาว่าหามแล้วอำนวยความสะดวกรอดแล้วคือบอกเนี่ยมันมาบางคำโอ้ยดื้อเพราะสันมันจะเป็นเปรตว่าหลวงตาเปรตเป็นแบบไหนอ่ะเปิดหนังเปรตให้เบิ่งไห้บาดเขาบ่อยากแลนบาดเนี่ยอยากเมื่อบาดเนี่ยย่านผีเปรตฝักพีนนั่นแล้วมันเถือบแห้งๆเปรตมันมักหันย่านเปรตบาดเนี่ยมันจะได้จากมือยังบ่าย่านสงสัยสิฝังใจคือว่าบาดนี้แนวปราบแม่แม่นผีเปรตแม้ว่าที่เป็นเปรต มันห้องจะสายมัน